สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม เมื่อวานนี้ หลายคนที่สนใจเรื่องการเมือง คงจะ รู้แล้ว ในกรณีที่ ศาลรัฐธรรมนูญ ได้อภิปราย ประชุมพิจารณา กรณียุบพรรคก้าวไกล วันนี้ผมจะมาแจกแจงรายละเอียด ให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง ก้าวไกลลุ้นต่อลากยาวศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาต่อ สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คดีคณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นยุบพรรคก้าวไกลปมปฏิปักษ์การปกครอง ให้รอผลการตรวจพยานหลักฐานเก้ากรกฎาคมก่อน หมดลุ้นไต่สวน เมื่อวันที่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ คณะตุคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเริ่มประชุม โดยมีวาระการพิจารณาคดีที่สำคัญโดยเฉพาะคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งโดยนายทะเบียนพรรคการเมืองขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีการคำสั่งยุบพรรคก้าวไกล และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ของบุคคลผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรค และห้ามมิให้ ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคและผู้เพิกถอนสิทธิสมัคร รับเลือกตั้งใบจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ภายในกำหนดเวลาสิบปี นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง เนื่องจากมีพฤติกรรม กระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและเข้าลักษณะ กระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขซึ่งข้อเท็จจริงปรากฏตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คดีนี้เป็นการพิจารณาหลังจากเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลได้มีคำสั่งให้นำพยานเอกสารในสำนวนการไต่สวนคดีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มารวมไว้ในสำนวนคดีนี้และได้แจ้งให้หัวหน้าพรรคก้าวไกลและเลขาธิการ คณะกรรมการการเลือกตั้งเสนอบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงหรือความเห็น ล่วงหน้าตามประเด็นที่ศาลกำหนดกลับมายังศาลภายในเจ็ดวัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือเพื่อประกอบ การพิจารณาวินิจฉัยคดีรวมถึงกำหนดให้คู่ความเข้าตรวจสอบพยานในวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นการพิจารณา จึงต้องรุ้นว่าศาลจะมีคำสั่งเกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดี นี้อย่างไรต่อไป ข้อเท็จจริงที่ได้เพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัย แล้วหรือยังจะมีการเปิดไต่สวนตามที่พรรคก้าวไกลร้องขอหรือไม่ ส่วนในคดี ประธานวุฒิสภาส่งความเห็นของสมาชิกวุฒิสภา สี่สิบ คนขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสามประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าด้วยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งวงเล็บสี่ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้าหรือไม่จากเหตุนำความกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งที่รู้อยู่แล้วว่านายพิชิตชื่นบานขาดคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญนั้นเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลได้มีคำสั่งให้หน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นและส่งสำเนาเอกสารหลักฐานตามประเด็นที่ศาลกำหนดยื่นต่อศาลภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือเพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัยและได้กำหนด วันที่จะพิจารณานี้ต่อไปในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ในส่วนของคุณเศรษฐาทวีสิน ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้เผยแพร่เอกสารข่าวระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาหารือคดีที่สำคัญและเป็นที่น่าสนใจเรื่องพิจารณาที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ร้องโดยนายทะเบียนพรรคการเมืองยื่นคำร้องกรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องมีพฤติกรรมกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิบัติต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรค ผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราเก้าสิบสองวรรคหนึ่งวงเล็บสองวง วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองซึ่งข้อเท็จจริงปรากฏตามคำวินิจฉัยรัฐธรรมนูญที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของบุคคลเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องและห้ามมิให้ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องและถูกเพิกถอนสิทธิ สมัครรับเลือกตั้งไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ภายในเวลาสิบปี นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบมาตราสี่สิบสองวรรคสองและมาตราเก้าสิบสี่วรรคสอง ผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้รอฟังผล การตรวจพยาน ของคู่กรณีในวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกำหนดพิจารณาต่อไปในวันพุธที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นี่เป็นรายละเอียด ที่ ศาลรัฐธรรมนูญได้ออกข่าวประชาสัมพันธ์แจ้ง หลังจากเมื่อวานนี้วันที่สามได้ประชุม พิจารณา นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุด ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า สองคดีนี้เป็นที่น่าสนใจ และอีกหนึ่งคดีต้องตามต่อคือ คดีที่มีคนไปร้องแล้ว เรื่องให้ยุบพรรคภูมิใจไทย กรณี มีนอมินีนำเงิน ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองบริจาคให้พรรคภูมิใจไทย ถ้าผิดจริงโทษถึงขั้นยุบพรรค ต้องตามต่อ ว่าการเมืองจะเป็นแบบไหนอย่างไร ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะยังไม่มีการวินิจฉัยตัดสินคดีสำคัญใดๆทั้งสิ้นเพราะเป็น เดือนมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่สิบ แต่เดือนสิงหาคมนี้การเมืองจะร้อนผุดๆอย่างน้อยๆสองคดี ต้องมีข้อยุติศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยอย่างแน่นอน คือคดียุบพรรคก้าวไกลและคดีของนายเศรษฐาทวีสิน ส่วนคดีพรรคภูมิใจไทยนั้นจะตามมาทีหลัง เพราะล่าสุดคุณอิทธิพลบุญประคอง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ออกมาให้ข่าวว่าตอนนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งกำลังเร่ง สืบสวนสอบสวนกรณีของพรรคภูมิใจไทย นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า มีหลายคอมเมนต์ บอกว่าคดี ทั้งสามคดีใหญ่นี้ ทำไมช้าจังศาลรัฐธรรมนูญทำไมไม่รีบตัดตัดสิน มีเหตุผลสองเรื่องหลักๆครับเรื่องแรกผมกล่าวไปแล้วว่าเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลจะไม่มีการตัดสินคดี เกี่ยวกับการเมืองสำคัญสำคัญทั้งสิ้น ประเด็นที่สอง กรณียุบพรรค ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกล หรือพรรคภูมิใจไทย รายละเอียดคำพิพากษาต้อง สิ้นสงสัยในทุกประเด็นเพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่ครับ ถ้าสมมุติว่าก้าวไกลถูกยุบหรือภูมิใจไทยถูกยุบ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต้องอธิบายต่อสังคม และอธิบายต่อนานาอารยประเทศได้ว่า ทำไมถึงยุบพรรค อันนี้ผมสมมุติว่าถ้ายุบ ก้าวไกลและยุบภูมิใจไทย เพราะประเทศไทยปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข อยู่ในโลกนี้ ในหลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นสมาชิกองค์กรองค์การสหประชาชาติ หรือสมาชิก อาเซียนสมาชิกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราต้องอยู่ในสังคมโลกฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรนั้น เราจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ ประเทศชาติด้วย ให้ขบวนการยุติธรรมอย่างศาลรัฐธรรมนูญด้วย นักลงทุนถึงจะเชื่อมั่น นานาอารยประเทศถึงจะ ไว้วางใจ และเชื่อมั่นประเทศไทยว่า ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย การตัดสินคดีตรงไปตรงมา สำหรับคดีการเมือง ที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สองตามต่อเรื่อง การเมืองระหว่างประเทศการความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ของโลก ล่าสุด บ่ายวันนี้ ฮิสบัลฮิสบัลเลาะห์ซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในเลบานอน ได้ยิงขีปนาวุธสองร้อยลูก ถล่มอิสราเอลทางตอนเหนือ ซึ่งข่าวล่าสุดประชาชนชาวอิสราเอลที่ มีที่พักอาศัยตามชายแดนติดกับเลบานอนทางเหนือ มือโดยเฉพาะเมืองไฮฟานั้น ได้ย้ายถิ่นฐานออกจาก เมืองที่ติดชายแดนเป็นที่เรียบร้อยประมาณ หกหมื่น คน สาเหตุที่ฮิสบอลเลาะห์ ยิงขีปนาวุธสองร้อยลูกถล่มทางภาคเหนือของเลบานอนนั้น ถล่มถล่มทางภาคเหนือของอิสราเอลนั้น ด้วยเหตุว่าอิสราเอล ได้ไป ทิ้งระเบิด และสังหารผู้นำทหารของฮิสบอลเลาะห์บุคคลสำคัญคือ มูฮัมเหม็ด ฮาเมอร์นัสเซอร์ ซึ่งเป็นหัวกะทิของกองกำลัง ฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนเป็นนักวางแผน ถูกอิสราเอล ลอบโจมตี และได้เสียชีวิตทำให้ฮิสบอลเลาะห์ ตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธสองร้อยลูก ถล่มเมืองไฮฟาทางภาคเหนือของอิสราเอล สงคราม เริ่มที่จะ ใกล้เต็มรูปแบบทุกขณะ คลิปที่แล้วคลิปที่แล้วผมได้ พูดคุยแลกเปลี่ยนกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยแล้วว่า ถ้าสงครามเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่า กลุ่มประเทศอาหรับ นำโดยอิหร่านจะเข้าร่วมวง สงครามโดยช่วยฮิสบอลเลาะห์ถล่มอิสราเอลทันที และถ้าอิสราเอลโดนถล่ม เนโตและสหรัฐก็จะเข้ามาช่วยอิสราเอล เพราะณขณะนี้สหรัฐส่งเรือพิฆาตเข้าสู่น่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเรียบร้อยแล้ว นี่ต้องติดตามและจับตาว่า ใกล้เข้ามาทุกขณะสงครามใหญ่ระดับภูมิภาคกำลังจะเกิดขึ้น และ ความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาก็คือ เมื่อเดือนที่แล้วประธานาธิบดีปูตินได้เยือนจีน และเวียดนาม นัยยะสำคัญการเยือนจีนและเวียดนามเพื่อกระชับพันธมิตร และเพื่อทำข้อตกลงร่วมกัน ว่า ถ้าจีนและเวียดนามถูกโจมตี รัสเซียก็จะช่วยถ้ารัสเซียถูกโจมตีจีนกับเวียดนามก็จะช่วย นี่เป็นการเร่งปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง เพราะ ข่าว สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเยือนจีนกับเวียดนามนั้น หมายกำหนดการค่อนข้างที่จะ กระชั้นชิด นี่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนั้นได้สัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า และอีกหนึ่งสัญญาณตอนนี้จีน ได้ไปสร้าง ฐานทัพเรือขนาดใหญ่ในกัมพูชา ติดตั้งฐานยิงขีปนาวุธ เพราะถ้าเกิดสงครามทะเลจีนใต้ ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ซึ่งสหรัฐมาตั้งฐานทัพที่ฟิลิปปินส์ เป็นฐานยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง นั่นหมายความว่า ถ้าโลกจุดเดือดที่ทะเลจีนใต้เมื่อไหร่ เวียดนามจีน ฐานทัพจีนในกัมพูชา รัสเซีย ก็จะต้องต่อกรอย่างสมน้ำสมเนื้อกับสหรัฐและ องค์การป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เป็นจุดเดือดของโลกซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้ ฟันธงความเห็นตรงกันว่า สงครามโลกอาจจะเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ ก็เป็นได้ ตอนนี้สี่สมรภูมิหลักของโลกจุดเดือด สงครามใหญ่ ต้องติดตามและจับตาอย่างกระชั้นชิด นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับจุดแรกคือสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งนาโต้ ล่าสุด เนเธอร์แลนด์จะมอบ เอฟ สิบหก ให้ยูเครนสิบหกลำ นั่นหมายถึง สงครามลุกลามบานปลายอย่างแน่แน่นอนครับเพราะประสิทธิภาพเครื่องบิน เอฟ สิบหก นั้นเป็นเครื่องบินรบ ที่ประสิทธิภาพสูง ยูเครนเตรียมเข้าโจมตี ข้ามไปยังพรมแดนรัสเซีย สหรัฐติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกล ให้กับยูเครนและสนับสนุนเงิน เงินทุนในการรบอีกล่าสุดนี้ แปดหมื่น ล้านดอลลาร์ สหรัฐ นั่นหมายความว่า สมรภูมิรัสเซียยูเครนก็ เป็นหน้าที่จะจับตามองอีกเพราะว่านั้นเนโต้นั้น ได้ส่งทหารเข้าไป ในหลายเดือนแล้วแต่ไม่เป็นที่เปิดเผยซึ่งสำนักงานข่าวกรองของรัสเซียนั้นมีข่าวมานานแล้วครับ และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้พูด ให้สื่อมวลชน ได้สัมภาษณ์ เมื่อไม่กี่วันมานี้ว่า จริงๆแล้วสำนักข่าวกรองของรัสเซียนั้นได้ข่าว มีข้อมูลมานานแล้วว่านาโต้ส่งทหารเข้ามาช่วยยูเครนนั้น เป็นเวลาหลายเดือนแล้ว นี่ก็เป็นสมรภูมิที่น่าจับตาอีกสมรภูมิหนึ่ง สมรภูมิที่สองผมได้กล่าวไปแล้วทะเลจีนใต้ ความขัดแย้ง ในข้อพิพาทเขตแดนระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ ซึ่งได้ดึงเอาสหรัฐมาตั้งฐานทัพที่จีน รัสเซียจีนเวียดนาม ได้ผนึกกำลังกันเกาหลีเหนือ สมรภูมิที่สาม สมรภูมิ ความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวัน นี่ก็เป็นอีกสมรภูมิหนึ่งที่พร้อมจะเดือดผุดๆเช่นกัน เพราะประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันไล่ชิงเต๋อได้ออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่า จีนต้องยอมรับว่าไต้หวันเป็นประเทศที่มีเอกราชซึ่งทำให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้ทำบันทึกในสมุดปกขาวว่าไม่เกินปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะมีการรวมชาติ ไต้หวันเป็นหนึ่งเดียวของจีน ถ้ารวมแบบสันติไม่ได้ก็ต้องใช้อาวุธนี่ชัดเจนว่า ผู้นำจีนได้ประกาศชัดเจน และอีกสมรภูมิที่สี่ คือความขับขัดแย้งในคาบสมุทรเกาหลี ระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ซึ่งล่าสุดเกาหลีใต้ญี่ปุ่นสหรัฐซ้อมรบ เต็มรูปแบบ ครั้งใหญ่ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ญี่ปุ่นมีการเพิ่มงบประมาณ กองทัพ หลายล้านเยน สหรัฐระดมขีปนาวุธแพทริออต เข้าสู่ฐานทัพเรือในเกาหลีใต้ โรคกำลังร้อนผุดๆประธานาธิบดีคิมจองอึนของเกาหลีเหนือโต้ตอบการซ้อมรบด้วยการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกล ยิงระยะทำการ หนึ่งพัน กิโลเมตรขึ้นไป สหรัฐอเมริกาเองนอกจากเสริมฐานทัพที่เกาหลีใต้แล้ว ที่เกาะกวม ก็เสริมขีปนาวุธ หลายรูปแบบไปติดตั้ง นี่คือความร้อน ผุดๆของความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์โลกทั้งสี่พื้นที่ ต้องติดตามและจับตาว่าในสมรภูมิไหน จะเดือดก่อนกัน นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิไหนเดือด ไทยมีผลกระทบแน่นอนครับ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ทางอ้อมก็คือเศรษฐกิจ การค้า การส่งออก จะเป็นศูนย์ ระบบเศรษฐกิจจากไทยห่วงโซ่เศรษฐกิจ ส่งออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริโภค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ ถ้าส่งออกเป็นศูนย์ กำลังซื้อในประเทศก็ถดถอย นี่จะทำให้คนตกงานอย่างมหาศาล ราคาสินค้าพลังงานน้ำมันแก๊ส ไฟฟ้าก็จะปรับตัวขึ้นอย่างเป็นประวัติการณ์ สินค้าอุปโภคบริโภค ก็จะปรับตัวตามราคาพลังงานไปด้วยนี่คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเตรียมตัวก่อน ลองรับสถานการณ์ก่อน ใครเตรียมตัวก่อนเจ็บน้อยใครไม่ได้เตรียมตัวเจ็บมาก เพราะ ผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ด้านภูมิศาสตร์ระหว่างประเทศฟันธงตรงกันแล้วครับว่าโลกคงหลีกเลี่ยงสงครามโลกครั้งที่สามไปไม่พ้น เพราะ วัตถุประสงค์หลักของ มหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกา จะทำสงครามเพื่อล้างหนี้เพราะตอนนี้สหรัฐอเมริกาเป็นหนี้อยู่สามสิบห้าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง นักวิเคราะห์ด้านการเงินให้ความเห็นตรงกันว่าชาตินี้สหรัฐไม่มีทางใช้หนี้หมด มีวิธีเดียวที่จะล้างหนี้เป็นศูนย์คือก่อสงครามและรีเซ็ตโลกใหม่ ซึ่ง นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนั้น สงครามทำลายล้าง ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก มนุษย์จะตายไม่กว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านคนในโลกมี สี่พัน ล้านกว่าคน หายไปเกือบหนึ่งในสามหรือเกือบครึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติจะถูกทำลายด้วย กัมมันตภาพรังสีของนิวเคลียร์ หลายปี ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถ้ามีการถล่มกันด้วยอาวุธนิวเคลียร์สมัยใหม่นั้น ชั้นบรรยากาศโลก กว่าจะกลับคืนสู่ปกติได้ไม่ต่ำกว่าห้าปี ฉะนั้นให้ติดตามอย่างใกล้ชิดว่าความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนั้น จะรุนแรงมากน้อยขนาดไหน วันนี้มาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ